ถ้าคุณนะคะทำคลิปไม่สวยทำยังไงดีเนาะ ต้องถามก่อนว่าคุณตัดเสร็จแล้วใช่ไหม คลิปของคุณเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าสมมุติเสร็จแล้วนะคะ โพสต์เลยค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ คุณอาจจะไม่ได้ยอดวิว คุณอาจจะไม่ได้ยอดขาย หรือยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณได้ก็คือประสบการณ์ และประสบการณ์เนี่ยค่ะ มันจะพัฒนาให้คุณเก่งขึ้นนะ คนที่เขาติดตามคุณอยู่เนี่ย เขาก็จะได้เห็นพัฒนาการของคุณ คนชอบดูพัฒนาการนะคะ ว่า เอ้ย เมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้พูดยังไม่เก่งเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาเก่งมากแล้ว เขาเริ่มเก่งแล้วนะ อะไรเงี้ย เห็นปะ แล้วการที่คุณออกมาทำออนไลน์เนี่ย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือปริมาณนะคะ ปริมาณต้องเยอะ ต้องสม่ำเสมอ เป็นไปได้โพสต์ทุกวัน เป็นไปไม่ได้อาทิตย์ละ 3 ครั้ง อาทิตย์ละ 4 ครั้ง เข้าใจไหม แต่ว่ามันต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ถ้าคลิปคุณไม่สวยอะ คุณก็กลับไปดู 3 อย่างนะ ก็คือ ข้อแรกนะคะ เราต้องออกหน้ากล้อง แล้วเราก็ต้องสวย เข้าใจปะ เราก็ต้องดูดี เพราะว่าเราอะเป็นแบรนด์ของเพจเราถูกปะ เราออกมาพรีเซนต์เพจเรา ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องดูดีดูสวยเนาะ ซึ่งมันก็จะทำให้คลิปดูดีไปด้วยนะคะ ข้อ 2 นะคะ คุณพูดเก่งไหม คุณมีความมั่นใจไหม ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เก่ง คุณก็ต้องคลุกคลีกับมัน คลุกคลีก็คือคุณก็ต้องถ่ายคลิปบ่อยๆ คุณก็ต้องทำซ้ำ ทำซ้ำบ่อยๆ ถ่ายบ่อยๆ คุณก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ เราต้องดูการตัดต่อของเราว่าสวยไหม หัวคลิปโอเคไหม ถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็ไปเซิร์ชดู ไปหาข้อมูลนะคะ ใน YouTube ก็มีสอนเนาะ อย่างครูปุ๋ยเนี่ย มี ring light อันเดียวนะ ring light อันเดียวเลย แต่แบบภาพสวยเหมือนแบบ เฮ้ย แสงจัดดีอะไรเงี้ย แต่ความจริงไม่ มีแค่ ring light อันเดียว แต่เราใช้แอปในการช่วยนะคะ ในการทำให้มันสว่างขึ้น แอปตอนที่เราตัดต่ออะ เราใช้แอปเลย ปรับแสงเลย ปรับเสียงเลยให้มันดังขึ้นกว่าเดิมนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือการใช้สีของฟอนต์ คลิปเราจะดูดีดูสวยขึ้นมาได้ ถ้าเรารู้จักการใช้สีเป็นเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ลึกกว่านี้นะคะ ครูปุ๋ยก็มีสอนเนาะ ในคอร์ส Video Master นะคะ อันนี้ก็สอนตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือเนาะ ด้วยแอป KineMaster ค่ะ ก็เราก็จะตัดได้ไวนะคะ เราก็จะใช้สีเป็นนะ ในการทำตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มีการใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นให้คลิปเราน่าสนใจให้ดูสวยขึ้นเนาะ ถ้าใครอยากลงทุนกับตัวเองแบบเนี้ยก็ได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะมีความมั่นใจในการตัดคลิปของเรา หรือบางคนนะคะอาจจะไปสร้างเป็นอาชีพได้นะ ใครเรียนคอร์สนี้ไปนะคะ นอกจากคุณจะตัดคลิปให้ตัวเองแล้วอ่ะ คุณอาจจะไปรับจ้างตัดคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยอีกทางนะคะ ใครชอบคลิปเนื้อหาสาระแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามเพจ Pui Design Office ไว้ได้เลยนะคะ ครูปุ๋ยก็จะมาสอนการทำคลิป การทำโพสต์ แล้วก็สอนเรื่องการทำออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย